โดยธุรกิจหลักเราเป็นธุรกิจขายไฟฟ้า นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ไฟฟ้าจากลมแล้วก็ไฟฟ้าจากขยะ อันนี้ก็เป็นธุรกิจหลักของเราคือขายไฟฟ้า ธุรกิจที่2ของเราที่เป็นสัมปทานก็คือรับกำจัดขยะ นะครับก็จากการที่เรามีโรงไฟฟ้าขยะนะครับ หน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.ก็จะนำขยะมาให้เรากำจัดนะครับตรงส่วนนี้ก็เป็นการรับกำจัดขยะก็จะมีค่า tipping fee นะครับธุรกิจที่2ของเรา ธุรกิจที่3ของเราก็เป็นสัมปทานนะครับก็คือขายน้ำนะครับให้การประปาภูมิภาค หรือว่านิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น East Water อมตะนะครับหรือนิคมต่างๆเนี่ยเราก็ขายน้ำให้ นะครับก็เป็น3ธุรกิจหลักที่เป็นสัมปทานแล้วก็มีตัวสุดท้ายซึ่งเล็กนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังเดินหน้าต่อก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง Digital Technology ซึ่งตรงส่วนนี้เราก็ให้บริการกับหน่วยงานรัฐแล้วก็เอกชนรายใหญ่ครับผม ซึ่งรายได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยในแง่ของการขายไฟฟ้าเป็นรายได้ประมาณ 95% ของธุรกิจเราครับผม ก็เป้าหมายปีนี้เรา วางไว้ 10,000 ล้านบาทนะครับก็ดูครึ่งปีแรกนะครับเราก็ใกล้เคียงแล้ว นะครับ ปลายปีเราจะมี COD นะครับในแง่ของพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นไฮบริดที่สระแก้ว นะครับกำลังติดตั้ง 50 เมกะวัตต์สัญญาซื้อขายไฟ 16 เมกะวัตต์ก็คือ Solar Hybrid เราจะมี COD โรงไฟฟ้าขยะ อีก 8 เมกะวัตต์ที่หนองคาย แล้วก็มี COD นะครับขายไฟฟ้าอีก 15 เมกะวัตต์ ของ private PPA ที่เราขายไฟฟ้าให้มหาวิทยาลัยมหิดลครับผมตรงส่วนนี้ก็น่าจะทำให้เราได้ตามเป้าที่เราวางไว้ครับผม ก็เรา COD อยู่ประมาณ 1,500 กว่าเมกเกือบ 1,600 นะครับตรงส่วนที่จะ COD เพิ่มเติมก็จะมี 50 เมกะวัตต์บวกกับ 8 เมกะวัตต์บวกกับ 15 เมกะวัตต์ก็ประมาณเกือบ 75 เมกะวัตต์เพิ่มเติมปลายปีนี้ครับผม ก็เราวางไว้นะครับในแง่ของ 3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะเติบโตประมาณปีละ 300 ถึง 500 เมกะวัตต์ต่อปีนะครับ ตั้งแต่ปี 66 นะครับ 67 แล้วก็ 68 ก็ประมาณเพิ่มเติมประมาณ 1,000 ถึง 1,500 เมกะวัตต์ครับ โดยเป้ารายได้เราวางไว้เนี่ยถ้าเกิดรวมโครงการใหม่ที่เราจะซื้อเข้ามาด้วยเนี่ยปี 66 เราน่าจะขยับขึ้นไป 13,000 ล้าน ในแง่ของรายได้ และปี 67 น่าจะขยับขึ้นไป 15,000 ล้านครับ เราต้องบอกว่าเราเป็นรายแรกนะครับ ที่ว่าทำพลังงานแสงอาทิตย์บวกไบโอแก๊สบวกแบตเตอรี่ 136 เมกะวัตต์ ตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ power ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลย นะครับ ซึ่ง พอเรา COD ปลายปีนี้แล้วเนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถขายไฟฟ้าเนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์ได้ 7 วัน 24 ชั่วโมง นะครับทำให้พลังงานที่เรียกว่าพลังงานทดแทนเนี่ยสามารถมาเป็นพลังงานหลักได้แล้วครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยพอเทคโนโลยีก้าวกระโดดอย่างนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามา เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกคนต้องการพลังงานสะอาด แต่ว่า ไม่แน่ใจถึงความมั่นคง นะครับว่าจะสามารถทำให้มัน stable ได้ไหมและขายได้ไหม 7 วัน 24 ชั่วโมงครับ ปีนี้เราก็น่าจะปิด การ ดึง partner อาเซนอายาลากรุ๊ปเข้ามา ซึ่งจะทำให้บริษัทได้เงิน 165 ล้านเหรียญ US ก็ประมาณ 5,000 เกือบ 6,000 ล้านเพื่อมาลงทุนต่อเนื่องอีกก็น่าจะลงทุนได้ 24,000 ล้าน นะครับ ปีหน้าเราก็วางแผนไว้ว่าในแง่ของโครงการลมของเราที่เวียดนามที่ COD เนี่ยก็มีทั้งบริษัทญี่ปุ่นนะครับ มีทั้งบริษัทฟิลิปปินส์แล้วก็มีบริษัทในไทย นะครับ อยากจะมาเข้าร่วมเป็นพันธมิตรของเราเพิ่มเติม เราก็กำลังมองตรงส่วนนี้อยู่ครับผม ก็เราวางเป้าหมายไว้นะครับ จะเป็น leader ในแง่ของอาเซียน นะครับ ประเทศที่เรา มองและมีติดต่อเข้ามาก็มีประเทศลาว นะครับ ซึ่งอาจจะขายไฟมาให้ประเทศไทยก็ได้ หรืออาจจะขายไปที่เวียดนามหรือเขมรก็ได้ มองประเทศเขมรอยู่เพราะวันนี้ไฟฟ้าเขาก็ไม่เพียงพอ แล้วก็ค่อนข้างแพงมากนะครับ แล้วก็มองฟิลิปปินส์อินโดนะครับ ก็ในอาเซียน area ครับ เรามองไว้หมดว่า ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะเข้าไปลงทุน แต่วันนี้ต้องยอมรับเลยว่าประเทศไทยกับประเทศเวียดนามเนี่ย จะเป็น hotspot นะครับ เป็น great opportunity โอกาสในช่วงปีนี้และปีหน้าครับผม ผมคิดว่าเราชัดเจนนะครับว่าในแง่ของซูเปอร์เนี่ย เราเป็นการทำนะครับ concession คือสัมปทานนะครับธุรกิจสัมปทาน ซึ่งความเสี่ยงน้อยมาก ซึ่งธุรกิจสัมปทานหลักของเราก็คือขายไฟฟ้าให้หน่วยงานรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือรัฐบาลเวียดนามเองก็ตาม งั้นพื้นฐานและความแข็งแกร่ง ของธุรกิจเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจน ดูจากวิกฤตที่ผ่านมาของโควิดเนี่ยเราก็ไม่มีผลกระทบในแง่ของรายได้ ในแง่ของตลาดและราคาหุ้นนะครับต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ย นะครับมีผลกระทบในแง่ของ psychology ของตลาดมาก ในแง่ของสงครามของยูเครนและก็รัสเซีย แล้วก็ในแง่ของ hyperinflation ที่สิ่งทุกอย่างหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็แพงขึ้น นะครับ แต่ว่าเราก็ยังขายไฟฟ้าได้ตามปกติ ในราคาและเป้าหมายที่เราวางไว้ ผมเชื่อมั่นครับว่าเดี๋ยวพอ ตลาด readjust itself นะครับ ก็คือปรับตัวเอง และกลับมาย้อนดูพื้นฐานของบริษัทเนี่ย ราคาหุ้นของทุกๆตัวละนะครับ ไม่ว่าจะสูงหรือต่ำเนี่ยในแง่ของระยะกลางและระยะยาวเนี่ยมันจะต้องปรับเข้าพื้นฐานนะครับ ก็ส่วนของซูเปอร์ก็ยังมีโอกาสนี้อยู่ค่อนข้างมากครับผม
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ